อะไร
อืม ฉลอง 99 ปีพระธาตุพนมค่ะทุกคน วันนี้เรามาช่วงกลางวันคนยังไม่เยอะนะคะ คนจะเยอะช่วงกลางคืน อุ้ยมีเงาะมาด้วย5 โล 100ฉ่ำมากของถูกมากค่ะทุกคน
จาก 140เหลือ100เหลือ90
เอาไหม เอาไหม ทุเรียนน่าจะดีอยู่ไม่โดนฝนหรอก เนี่ยกางเกงสวยๆเยอะแยะเลยนะ นี่แหละถูกใจนางและนางหากางเกงพอดี มาช่วงกลางวันคนจะไม่เยอะเราก็เดินซื้อของกันสนุกเลย มันมีหลายทรงมาดูดิ หลายทรงข้างในหนู ทางที่เราเดินเข้ามาจะเป็นทางฝั่งประตูโขงนะคะทุกคนค่ะ
กินเอาเลย กินอะไรที่เดินไปจ่าย
เออ
เดียวก็ไม่เอา
เดินดูหลายๆร้านก็ได้นะเผื่อมี วันนี้ภารกิจหาเสื้อนะคะ หาเสื้อกับรองเท้า รองเท้าแตะไหม นู่นรองเท้าแตะ
นะครับแต่ต้องไปดู โลตัสสวยๆ
อ๋อ เนี่ยใส่เล่นในสีเทาสวยนะ
เดี๋ยวนะ เธอซื้ออะไรไหม
เสื้อของกินร้านยำเจนัตตี้อะไรอะอยากลอง เฮ้ยจานอันนั้นจานตาไก่ลองไหม มีร้านขนมเยอะเลยนะคะร้านดังใน TikTok นะคะ ร้านยำเอยร้านอาหารทะเลสายไหม กุ้งดองไหม ฉ่ำ เมื่อถ้าเธอไม่เอากางเกงฉันไม่พายิง
มันไม่สวยเธอถ้ามันสวยแล้วเอาแล้วเราคนเนี้ย จะยิงเอาโค้กหน่อยไป
แล้วมันก็เล้าหรือมานี่ไงรองเท้าเสื้อผ้าเยอะแยะเลยสวยๆเนี่ยทรงทหารเนี่ย อะ มาอีกแล้วค่ะวันนี้มากลางวัน
มากลางวันเลย ตะเวนเลย
ขอสองช่องนี้เนี่ย
พาไปซื้อของกินมันไม่ไปมันจะมาอันนี้
ตะเวนเลย
ขวดใหญ่จะล้มไหมปะ
แต่ร้านนี้น่าคือของดีมากทุกคนถ้าใครเจอพี่ร้านนี้นะคะมาได้เลย
มาทุกวันน่ะแต่เมียไม่ให้เวะมา
<laughs>
ทำไมไม่ให้แวะ
เดี๋ยวพูดตังค์เยอะ เอาช่องไหนสองช่องไหน
เอาโค้กอะ
เอาน้อยๆไหม
โค้กกับเป๊ปซี่อะ
เปลี่ยนให้
นี่ มาประลองฝีมือเลย
ขวดใหญ่น่าจะนิ่งนะ
เอาอะไรเอาโค้กกับเป๊ปซี่เหรอ
อันไหน
นี่ไงแดงกับน้ำเงินนะ
อ๋อแดงกับน้ำเงินนี่อ่ะโอเคโอเค
ได้อยู่แล้ว
ให้ซื้อรองเท้าให้ซื้อกางเกงมันไม่ซื้อมันจะเล่นอย่างเดียวเลย เอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวไม่ล้มแล้วเลย
<laughs> เรียบร้อยเลย
โอ้เด็ก อยากเรียนได้
หมดกำลังใจ
เอาแล้ว
เพราะขาด้วยกันก็ไปอีก จบนี้ไปไหนต่อ ไปไหน
เอาแค่ขวดเดียวก็ได้ เออยิงเป็นขวดๆไปเป๊ปซี่อ่ะ
20 บาทรวมกัน
ที่เธอเคยได้อ่ะ วันนี้ไม่แม่นนะคะยังไม่หล่นสักขวดเลยวันนี้ เฮ้ย
โดนไม่ลง
บนสุดอะฝา
โดนไหมโดนฝาวะ
เรามันเลื่อนนักสู้อยู่แล้วไป เออ เอาขวดเดียวก็ชนะแล้ววันเนี้ย <laughs> เหนื่อยแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วเธอ
ใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว
ใกล้แล้ว
นี่
หลังจากที่เรายิงเสร็จแล้วเราได้มา
ความ ได้มา
<laughs> ดึงแพ็ค
ไม่ได้ยิ้มแม่นนะแม่ค้า
<laughs> แม่ค้าแถมให้มาเนี่ย อ่ะเรามาเดินกับข้าวกันต่อ ของกินวันนี้ มีอะไรบ้างเธอจะเอาอะไรเธอซื้อเลยเด้อ
อิ่มแล้ว
นี่ ร้านยำเอ่ยร้านเหล้าเบียร์เอ่ย ร้านขนมวันนี้ขายดีเนาะ นี่ร้านเจนัตตี้ที่ว่าจะซื้อเนี่ย
ไหนร้านไหน
นี่ร้านนี้แหละ เดี๋ยวขากลับก่อน
เอาดิ
จะไปนู่นไหม
ไม่มีอะไรแล้วละ
จะเดินไปก่อนไหม ยำแหนมไหมเธอไปกินแซ่บๆกับเบียร์นะ
ไม่เอา
ฉ่ำๆ โอ้ร้านนั้นไปแล้วเธอร้านลูกชิ้นปั้นอะ
นู่นไงอยู่นู่น
ร้านลูกชิ้นปั้นไปแล้วอ๋อนู่น
หยิบไป
นี่ก็ไปแล้ว
ใครเขาจะไป พาทีไป
อุ้ยลูกชิ้นปั้นสด กระบับก็มี
ไม่มีอะไรแล้ว
ร้านยำร้านไหนวะร้านนู้นปะ ที่เธอบอกอยากกินอ่ะ
ร้านนั้นแหละอันนั้นมันร้านตำ ขอยำยกร้าน
เอาไหนร้านไหนดีมันมีสองร้านที่เรายังไม่เคยชิม แล้วข้างหน้าก็
คือจะกินนัตตี้ได้ทุกอย่างไปกินนัตตี้
อยากกินส้มตำปูปลาร้าของเขาดูอ่ะ จะ work ไหม อันนี้ขากลับแล้วนะคะ
ไม่ work
นี่ร้านขนมจีนเมืองตรังอร่อยมากมาชิมแล้ววันนั้น แล้วเขาไม่ห่วงผักเลยร้านนี้อร่อย ร้านนี้อร่อย นี่ขนมหม้อแกง อะไร นี่ลองดูร้านนี้ สั่งร้านนี้ดู
เอาอะไร
ตำอันนี้ตำอะไรอ่ะน่ากินจัง
เอาไหน
อันนี้ตำอะไรเอ่ย
อันนั้นจะเป็น ตำถาดครับอันนั้นจะ199ตัวนี้จะ350อันนี้จะ150
เธอกินกับเราไหม
เราอิ่มอ่ะเรากิน
เอาละเอานี้ เอานี้หนึ่ง นี่ ฉ่ำๆเฮ้ยมีปูมาด้วยนะ